กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Prapat Fam channel แล้วนะครับ ก็มาพบกับพี่แฟมแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมดการแข่งขันกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราออกไปรับของก่อนเนาะนี่เปิดดูว่าจะได้อะไร ตุ๊บ นี่ได้พลธนูนะครับ เพชรเนี่ย ได้เพชรทั้งหมด55นะ นี่ แล้วก็ปิดแล้วก็ได้ขุดทอง อันนี้เราก็1ชั่วโมงนะ ใช้เวลาทั้งหมด1ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเล่นเลย เราก็จะเข้าไปเล่นในโหมดการแข่งขันนะ โอเค let's go นี่โหมดการแข่งขันทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย อ๋อ เราไปเล่นต่อจากเดิมนะ วันนี้เจอตัวอะไร นินจาเหรอ มาเถอะนินจา เราก็เจอนินจาชิ้นที่1นะ นี่ นินจา มาเถอะครับ กลัวที่ไหน โอเค let's go พร้อมเริ่ม 15 อันนะ เราก็จะอัพนักขุดทอง พลธนู แล้วก็อัพนักหอก ของเรานะ แล้วก็อัพนักดาบด้วย อัพนักดาบนี่ดาบเราอัพเต็มเลย โอเค พร้อม นี่จังหวะนี้เราก็ซื้อนักขุดทองก่อนเลยนะ ดูฝั่งศัตรู มาฝั่งศัตรูเขาก็ขุดเหมือนกัน เราก็ช่วยขุดนะ ขุดเร็วๆ ขุดเร็วๆ ขุดเร็วๆอย่างเดียวนะจังหวะนี้ เราก็ต้องซื้อนักขุดทองเยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ซื้อกองทัพของเรานะ ตอนนี้เราก็แบบสร้างกองทัพก่อน นี่ ซื้อ1 2อีกตัว3โอเค ครบละ ฝั่งเขานี่อุ้ยนักดาบเทพเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะซื้อพลธนูไปยิงก่อนนะ จังหวะนี้เราก็มาดูกันนะครับ เราจะซื้อพลธนูไปดวลกับเขานะ พลธนูไม่ใช่ดวลดีเขาเรียกว่ายิงไกล เราก็จะยิงตัดกำลังเขาก่อน เราจะซื้อพลธนู ซื้อนักดาบ1 2 3เราจะซื้อนักดาบ4นะ4ตัว โอเคพลธนูมาแล้ว ฝั่งเขามาโจมตีแล้วเหรอ ปล่อยให้เขาโจมตีก่อน เดี๋ยวเราไปตัดกำลังก่อน โอเค โอ้ยมาเรื่อยๆเลยนะ ถ้ามาอย่างนี้เราก็โจมตี นักขุดทองเขาก่อนนะ มา เราต้องซื้อพลธนู กลัวเขามาทำลายฐานทัพอะฐานทัพแบบทำลายทำพังหมดอะ เดี๋ยวเราก็ต้องซื้อก่อน นี่ให้ช็อตหัว นี่เข้าหัว เฮ้ยชิ้นนั่นดับนั่นดับนั่นดับ ฝั่งศัตรูเขาจะ มาแล้ว อ้อย อย่าเพิ่งโจมตีนะ ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งโจมตีถอยก่อนนะ เมื่อเจ้าไม่ถอยข้าถอยก็ได้ ข้าจะไม่บวก มาจะมาใช้ตัวนี้เป็นตัวล่อ ตามข้ามา ตัวนี้เป็นตัวล่อแล้วก็ เรียกกองทัพเรามานะ มา อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บอ้อยตาย ทีนี้โจมตีเลย ระดับโกดไม่มีเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านค้าก่อน ซื้อหนึ่งอัน โอเคกดใช้ดาบสับเลย ผมไม่ใช้ดาบสับเราซื้อพลธนู เราไปฆ่าตัวนั้นดีหมั่งไส้ว่ะ หมั่งไส้ว่ะ มา จะหนีไปไหน มาดิ หนีทำไมอ่ะถอยทัพก่อน ไม่จริงไม่ต้องหนีดิ กลางว่ะ ถอยทำไม พลธนูพลธนูพลธนู นั่นดับเราก็ได้เนี้ยนี่เดี๋ยวเราก็เข้าไปร้านค้าไปซื้อเพชรก่อนนะ ไม่เข้าไปในร้านค้าใช้เพชรซื้อระดับอีกหนึ่ง โอเคแค่30นะ ผ่อนศัตรูเขา จังหวะนี้เราก็จะซื้อนัดธนูสองแถว สองแถวนะหรือหนึ่งตัวโอเค เราจะไปตัดกำลังเขาก่อน โอ้ยฟันธนูเขาเท่เหมือนกันนะ ตัดกำบังก่อน ป๊บหลบซ้ายหลบขวา หลบซ้ายหลบขวาปังเข้าหัว มาดี มาดีครับ แลกกันไหมล่ะ มา มาดี จบ เล็งปัง ไกลเกิน อุ้ยทำไมจะตายอ่ะโอ้ เกือบตาย นี่ นี่ยิง เราจะยิงตัวนักขุนทองเขานะ อุ้ยลืมซื้อ ตัวนี้ก่อนอ้ออ้อตาย ซื้อหน้าของนะ เดี๋ยวเราจะใช้หน้าดำตัวไปโจมตีเล่นดิ มาวิ่งแบบดิจิตอลวิ่งแบบดิจิตอล วิ่งหลบซ้ายหลบขวาเราต้องวิ่งแบบกระโดดไปใส่นะ นี่โอ้อย่างน้อยก็ แลก หนึ่งแลกหนึ่งนะ มาดิ มา จริงๆก็เอามาดิ มาเรื่องสาบตาย มาดิครับ มาเหรอนี่จริงก็มาดิบวกเลยครับจังหวะนี้ มากดใส่บวกมาผีก็ผีมาเถอะมา ใส่หมดนะครับเดี๋ยวเราใช้ตัวน้าของนี่ไปก่อน มันไส้ว่ะ หันไส้พลธนูโยนหอกใส่ โยนหอกใส่ โยนไม่ได้ปะ โยนหอกใส่ นี่เข้าหัว ดี ถอยตั้งหลักก่อน ฆ่าตัวผีนี่ก่อนมันไส้ปะ โอเค อย่าหันหลังให้นะหันหลังเดี๋ยวมันจะตาย โอเค ตอนนี้เรามาดูกองทัพเราก่อนนะ ว่าเรา มีนักขุดทอง ครบมีพลธนูซื้ออีก1 2 3ให้ได้3แถว ฝั่งเขาจะมาโจมตีตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวก็ตายครับ แล้วก็จะซื้ออะไรเพิ่มนะ เดี๋ยวดูฝั่งศัตรูสิฝั่งศัตรูมีน้อยนิดเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อตัว นัดดับเพิ่มอีก1 2 3แล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อหน้าหอก1 2 3 4เดี๋ยวเราใช้หน้าหอกไปโยนหอกนะ มา จำนวนนี้ก็ไปนะครับหลบซ้ายหลบขวา โยนหอกใส่แม่ง มาดิ ตาย แล้วก็กลับ ทำทัก ปล่อยเลย แล้วใช้หน้าหอกอีกหนึ่งตัว มาดิ วิ่งแบบดิจิตอลนะครับจังหวะนี้วิ่งหลบซ้ายหลบขวา ซื้อพลธนูเยอะๆเลยจังหวะนี้ หลบซ้ายหลบขวาโอ้ยมาดิ โยนหอกใส่ปัง แทงโอ้ยโดนสับด้านหลังเจ็บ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  มาดิ มาเหรอแทง แทงอ๋อมันตายแล้วมันก็จะกลายเป็นผีนะโอเคเนี่ยถอยทับ ซื้อพลธนูพลธนูพลธนู แล้วก็ซื้อนัดดับหนึ่งนะโอเคตอนนี้เราก็รอกองทัพเราอย่างเดียวแหละ ใช้ตัวนี้ไป กวนติงก่อนนะ นี่ไอ้ผีเอ้ย ผีเอ้ยโอ้ยโยน ข้ามหัวเฉย อ้าเจ็บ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  แทงหลัง แม่งหมันไส้ว่ะเดี๋ยวใช้พลธนูไปยิงดีกว่า เล็ง ยิงไม่ถึงเล็ง ยิงไม่ถึง ถึงแล้วยิงรัวๆอะไรนะจังหวะนี้ เราก็จะไม่ดูแล้วเรายิงรัวๆเลย อย่างน้อยมันก็น่าจะโดนอยู่แหละ ปัง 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 มันโดนแต่มันเลือดมันไม่ลดอ่ะ เดี๋ยวใช้น้ำหอกไปโยนหอกดีกว่าอย่างน้อยก็ตัดกำลังศัตรูได้ มาดีมาดี โยนโอเข้า เดี๋ยวใช้ตัวนี้เป็นบวกเลยดิ หนึ่งตัวไปบวกดิว่าจะสู้ได้ไหม มา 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 ไล่กันไหมไล่กันไหม ไล่กันไหมมา มา ตายก็ใช้ตัวใหม่ แล้วก็ซื้อเพิ่ม มาดี มา มา ปล่อยให้ผีไป ให้ปล่อยให้ผีไปให้ตัวนั้นฆ่า มา มา แลกกัน แลกกัน มาดี โอเค สู้ไม่ไหว ก็สู้ได้อยู่ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ดีกว่า ก็ซื้อเพิ่มเนี่ย อันนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนธนูนะ โอ้ย นักขุดทองเราไปแล้ว มา ใช้หัวมงดิ โอ้ มาดิ มา มา แลกกันนะครับจังหวะนี้ก็ใส่นะครับ แลกกัน เดี๋ยวโอ้จะตายแล้วโยนหอกใส่ ปั้ง เข้า400 ตาย ไม่เป็นไร ซื้อเพิ่ม ซื้อพลธนู มากองทัพของข้า พระเจ้าที่พร้อมจะสู้รบกับข้าหรือยังถ้าพระเจ้าพร้อม พวกข้าก็จะเตรียมสู้ศึกในครั้งนี้ พระเจ้าต้องพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราก็ไปสู้ศึกกันในครั้งนี้ ตามข้ามา Let's go มา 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 เขาจะถอยทัพ ถอยทัพอย่างนี้ ข้าก็โยนหอกตาม ทำลายรูปปั้นสักแป๊บหนึ่งเราก็ถอยกลับนะ โจมตี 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 แล้วก็ถอยกลับ มา พอศัตรูเขามา แล้วก็สวนกลับด้วย นี่เลย โยนหอกใส่ มา ปั้ง เข้าหัว เดี๋ยวข้าจะไปฆ่าไอ้พวกแบบพลธนูก่อน ดี พลธนู ข้ามี skin เลือก เจ้ายิงโดนข้า เจ้าก็ลด โดนไฟ skin ไฟไม่มี skin เลือกนะ โอเค ชนะแน่นอน จังหวะนี้ ทางทักแตกแน่นอน มา ว่าแล้วชนะ อย่างง่ายได้อะครับ นี่ ใช้เวลาทั้งหมด 9 นาที 27 วินาทีนะครับ เราก็ได้ที่1แล้วนะครับ โอเค นี่ที่1อะครับ เราก็ได้มงกุฎแล้วนะ ได้ที่1นะ นี่ก็ EP นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเป็น EP ที่เรามาทำแบบหมดการแข่งขันชิงที่1นะ เราก็ได้แล้วนะ ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเลยหรือเปล่า ที่เราไม่ได้มาทำคลิปถึงตรงนี้นะ โอ้โห ตอนนี้คือแบบเราเพิ่งกลับมาทำนะ ถ้าเราจะเล่นอีกทีก็ต้องใช้เพชรทั้งหมด 179 นะครับ หรือว่าต้องรอ 2 ชั่วโมง 59 นาที หรือว่า 3 ชั่วโมงนั่นแหละ เอาจริงๆก็คือ 3 ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวไม่รู้จบตาย เดี๋ยวเราไปดูซิ อ๋อ เราจะต้องเริ่มใหม่นะ ส่วนแคมเปญนะ แคมเปญเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นแบบ ด่านนี้เป็นด่านยากมากนะ ยากมากเรามาเล่นมาถึงตรงนี้แล้ว ส่วน คาถา เอ้ย อันนี้เหรอ เดี๋ยวเรากดนี่ก่อน ยังไม่ได้ ส่วน แคมเปญนี้นะครับ อันที่2ก็คือปกตินี่ แต่เราไม่ใช่ยากสิ มีปกติกับยากกับยากมาก ปกติเราเล่นไปแล้วยากมากเราก็เล่นถึงระดับกลางแล้วนะ ส่วนยากเดี๋ยวเราค่อยเล่นนะ แต่ส่วนเยอะอันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่แล้วแหละ ถ้าเราจะเล่นแต่ละด่านแต่ละด่านก็แบบเราต้องใช้แบบตัวเดียวสู้ทั้งกองทัพอย่างนั้นโอเค ส่วนอันฝั่งนี้ก็คือจะเป็นตัวพลธนูกันนี้นะจะเป็นภาค2นะครับ ภาค2เราไม่ได้เล่นมันนานมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมี EP ที่จะลงด้วยนะ เพราะว่าเราห่างหายจากภาค2นี้มันนานมากเลยตั้งแต่เราเล่นถึงแค่ EP ที่8หรือว่า9นี่แหละ เดี๋ยวเราก็จะมากลับมาทำนะ เดี๋ยวพี่แฟมก็จะกลับมาทำเป็น EP ต่อเลยๆนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นใน Stick War ภาค2นะครับโอเค เราเล่นแต่ภาค1เนาะเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปสลับเป็นภาค2ภาค1สลับกัน แล้วก็ทำเกี่ยวกับเกมบางอื่นลงบ้างด้วยนะ แล้วก็จะทำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของพี่แฟมด้วยนะครับ ก็จะทำรวมกันในนี้ทั้งหมดในช่อง YouTube ของพี่แฟมนะครับ ช่อง Prapat Fam channel นะครับ โอเค วันนี้ก็ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค ก็ EP นี้ก็เนี่ยมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพี่แฟมด้วยนะครับ EP นี้ก็บ๊ายบายกันไปก่อนนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ติ๊งติ๊ง บ๊ายบายครับทุกคน